มาเก็บมะม่วงจ้ะ เก็บมะม่วงกันนะคะ ดูมะม่วง จะเอาไปฝาก เห็นไหม มันกำลังเริ่มเหลืองนะคะ มาเก็บมะม่วงนะคะ นี่ เราก็จะเอาไปบ่มไว้ จะได้กินสุก ใส่ลงไปในถุงเลยจ้า โอ๊ย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่อีกลูกหนึ่งนะคะ เด็ดเอาแต่ปลายมันเลย ได้แล้ว โอ้ย เอายากเอาซ่าเถอะดอก มะม่วงปลูกไว้อยู่ที่บ้านนะคะ แม่เป็นคนปลูก ลูกดกมากเลย ตอนนี้มันกำลังเหลือง มันจะเป็นสามฤดู หรือว่าแก้วขมิ้น ประมาณว่าแก้วขมิ้นนะคะ สามลูกนี่โลนึงแล้วนะเนี่ย ขอโทษในการที่ ภาพเอียงไปเอียงมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู หาที่วางก่อน โอ้ยเนาะ นี่นะคะ ใส่ถุง จะเป็นมะม่วง น่าจะเอาไปบ่มได้สักหน่อยนึงก็จะสุกนะคะ เอา ตามยายมาทำไม
ตามมา
ตามมาทำไม
เอาก็ตามมา
นี่ ได้อีกแล้วนะคะ สดๆจากต้นเลยจ้า ก็จะทำเป็นคลิปยาวนะคะ ทุกคนค่ะ โอ๊ย ระวังยางมันจะโดนเด้อ
ไงได้แล้ว
เย้ ได้แล้วใช่ไหม นี่นะคะ
ต้องจับมือ
หืม
จับมือก็มันเอาออก
โอ้ อลันจับมือใช่ไหม หลานมาช่วยเก็บนะ <laughs> มีเด็กน้อยมาช่วยด้วย เด็กน้อยมาช่วยเก็บนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ก็จะเอาไปเป็นของฝากนะคะ เต็มต้นเลยจ้า กล้องหลังมันกลับไม่ได้นะคะ
โอ๊ย โอ๊ย ตาย ว้า แล้วจะหน่วย โอ้ย มันดัง ยางดีด ดีด ดีด ดีด
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอา